สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายจ๋ามีโอกาส พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม ดอกราชพฤกษ์ช่วงนี้ฤดูร้อนเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆหลายๆพื้นที่ก็ร้อนจัดร้อนมากๆนะคะ ช่วงตอนประมาณหกโมงกว่าๆนะคะเพื่อนๆหกโมงสิบแปดนาทีตอนที่ยายจ๋าทำคลิปนะคะหกโมงสิบแปดนาที ฝูงตัว แมลงภู่ ก็มาตอมเกสรแต่เช้าแย่งกันตอมเลยค่ะ ทั้งมันก็น่ากลัวนะคะเพื่อนๆแต่ก็อยากได้คลิปสวยๆมาฝาก เพราะว่าช่วงนี้ฤดูร้อนเนาะเข้าเมษาเนาะค่ะเพื่อนๆหลายๆพื้นที่ก็ไม่มีฟ้ามีฝนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพเพราะเดี๋ยวร้อนนะเดี๋ยวหนาวนะคะ ร้อนๆหนาวๆหนาวๆร้อนๆติดถนนนะคะ วันนี้ยายจ๋าก็เลย จัดใช้เสียงพากย์เอาซะเลยนะคะ เพราะว่าเสียงรถ ตอนเช้าค่อนข้างจะดัง ทำให้แบบว่า ไม่ได้ยินเสียง เสียงจากธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ ช่วงหกโมง หกโมงสิบแปดนาทีพอดีนะคะ ราชพฤกษ์กำลังแตกช่อ แตกยอด สวยๆงามๆเลยค่ะ แตกช่อพวงระย้าเต็มหมดเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆค่ะ ช่วงจะเข้าฤดูเมษามาแล้วนะคะเพื่อนๆ แสงแรก แสงแรก เราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ ริมฝั่งบ้านพี่เมืองน้องเรานะคะเพื่อนๆ ยายจ๋ามาฝั่งชานุมานเนาะค่ะ ส่ง สินค้าให้ลูกค้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศแบบนี้มาให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ภาพอาจจะไม่สวยไม่งาม ยายจ๋าต้องกราบขอโทษพี่ๆเพื่อนๆทุก ทุกบ้านด้วยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายจ๋าตลอดมาค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อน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  ร้อน แต่ก็ทนความสวยไม่ไหวนะคะเพื่อนๆ สวยงาม สะออนสะออนสะออน หน้าเมษาจะเข้ามาแล้วค่ะ ดอกราชพฤกษ์ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่ไปบูชาพระพุทธนะคะ ช่วงเราเปลี่ยนผ้าฤดูฝนเนาะค่ะเพื่อนๆ หลายๆพื้นที่ก็อาจจะมีกิจกรรมแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสมัยดั้งเดิมก็จะใช้ดอกราชพฤกษ์ไปถวายพระนะคะเพื่อนๆ ช่วงฤดูการเปลี่ยนผ้าอาบน้ำฝนเนาะค่ะ ทางพระพุทธศาสนานะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม มันอดใจไม่ไหวนะคะ ขนาดเบิ่งดูขนาดแมลงเขายังมาตอม แมงภู่แมงภู่ ภาษาไทยยายจ๋าก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาเรียกแมลงชนิดนี้ว่ายังไง เขาจะมาตอมเต็มเลยค่ะ แล้วช่อข้างล่างดูเพื่อนๆเพื่อนๆยายจ๋ายกมือขึ้นไปสัมผัส สบายสบายเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าติดหัวแต่ยายจ๋าก็อยากเข้าไปใกล้ๆ แต่แมงภู่มันเยอะมาก แมลงภู่แมลงภู่หลายค่ะพี่น้องป้องปาย ขอบคุณเพื่อนพี่เพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดเลิฟให้ยายจ๋านะคะ ขอบพระคุณมากมายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ชีวิตในการทำงานค่ะ ครอบครัวเล็กๆของยายจ๋า ใครว่างก็แวะมากินข้าวกินปลากับยายจ๋าได้ทุกเย็นนะคะ ก่อนเราออกเดินทาง เราจะทานข้าวทานปลาพร้อมกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจอย่าลืมแวะเข้ามากินข้าวกับยายจ๋านะคะ ขอบพระคุณสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่เคียงข้างเสมอมาค่ะ เป็นตาสะอ่อนหลายเพื่อนๆเบิ่งดูโหต่ำๆแต่ก็ย้านแมงภู่ แต่ก็ย้านแมงภู่เด้อเพื่อนๆ งาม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  ฤดูร้อนเข้ามาแล้วจ้า